1 ทุ่ม 57 นาทีพี่น้องเอ้ย แล่นมาฮอดเฮือนแม่ต้าอีก พอดีมาแต่งานอันบ้านคณาจารย์ เขาเจ้าห่อข้าวปุ้นให้
ข้าวปุ้นให้ก็เลย
ก็เลยเอามาพี้ มาสู่อันเขาแม่ต้ากิน เพราะว่ามื้องานป้าวานะ เขาทวง เขาได้มาหน่อยเดียว
อันนี้ก็เลยเอามาให้
มื้อนี้ก็เลยเอามาให้ ไปค่ะ ขึ้นนำพุ้น ยับหลีกเด้อแม่ว่าลุง ห่วย ตะ ตะ คือถอดเสื้อโซ่แล้วเบิ่ง เอาข้าวปุ้นมาฝากแม่ต้า
ใจหลาย
ให้ได้กินเด้อบาดนี้
คันแนวนี้มันก็เข้าอีกคนแล้ว เฮาก็ย่างแต่ว่าเข้า
กินแล้ว
กินข้าวลง
อ้ายได้มาแต่
กิน กิน กิน
เฮ็ดกินเอง
ให้กินเองยังมาแต่งงาน
งานแจก
ไปโมบุญ เขาเจ้าเอาให้มาสองถุง ก็เลยว่า เออ เอามาพี้สุดหนึ่งวะ
พี่น้อง ขอบใจ
คันสิปะไว้ก็สิบ่มีไผกินนะ
กินแล้วเนาะ จะเอานี้
คือเทนเจ้าแม่ต้าเอ้ย เจ้าว่าเจ้าอัน เจ้าได้กินหรือบ่ได้กินมื้อนั้นเนาะ
โอ้ย ข้าวปุ้นสองจับ น้องขีดผู้ไปนำสาวบัวไลก็ยังบ่ได้กินมาเลย สาวบัวไลเอามาใส่ถ้วย
กินลงไป กินในตาเหลือกไปเลย
เอามาใส่ถ้วยรสมันหน่อยว่าซั่น เจ้ยกินซะกับอ้วนว่าซั่น ขีดว่าข้าวปุ้น
อย่านะ หัวหอยบ่
ผู้เดียว
ก็เลยมาจอบ
เอามาด้วยนะ แม่นานอันนั้นนะ
มาจอบยายเลยพี่น้องเอ้ย
เอาอันนั้นใส่น้ำข้าวปุ้น มาเด้อ ใครอยาก ว้าย มื้อนั้นเจ้าหน่อยกินข้าวเด้อกันนี่ สิบ่กินข้าวแล้วสิพากินข้าว มาอาทิตย์นะใช้กับปุ้น
แล้วว่าถ้าแม่ต้าบ่เห็นแม่ต้า
โอ้ย แสงบ่พอพี่น้อง เป็นอะไรมื้อนี้นะ บ่นอน
บ่ได้นอนเลย นอนบ่ได้เบิดมื้อ
เรียนนะ เรียนบ่
เรียนแล้วนั่งอยู่นั่นนี่นั่น
เออ
บ่จักแนวเฮ็ด จักแนวว่าแล้วเฮาก็
เรียนมันเอาเมีย
นั่งเบิดมื้อ บ่จักคนได้นั่งเบิดมื้อ
แล้วว่าเราเจ็บก้น
บัดนั่งพอเจ็บ
นะ นอนลงกับมันจะ เออ กินข้าวปุ้น นอนลงกับมันใจ ใจอยากจะขาดก็ลุก
หากะมาฮอดนี่แล้วก็หลวงมาเลยเดี๋ยวนี้
แจ้งงานบุญอยู่
โอ้ หกมันใหญ่
คันตาจาน บ้านคันตาจาน
แข่งคนมา คนทำอยู่ไส
มื้อนี้ลูกหลานยังบ่ทันขึ้นมาแม่นบ่นี่
นอนเบิ่งมันจะพักผ่อน
ลูกหลานยังบ่ทันขึ้นมา หากะ 2 ทุ่มพี่น้อง ปกติก็เต็ม แม่นบ่
ต้าบ่กินบ่ต้า ปุ้นนี่
เออ เสือบ่ต้า
บ้านผมบ่มีได้หั่น บ้านน่ะ เออ บ้านบ่มี เอ้า เมื่อวานนี้เขาว่าอยู่ปากช่องนี่
อันนั้นแม่มากินข้าวปุ้นนี่
มันบ่มี
เมื่อนั้นไปบ่ได้กิน
แม่ แม่อ้วน กินข้าวปุ้นแม่
กินข้าวปุ้นแม่
ไปนะนี่อยู่บ้านมีคน มันก็น้ำจะไหลหนทาง
แม่ผู้พาสิใส่ให้นี่
เออ มาเฮือน
ผู้ใดมาขุดหยังอันนั้น
บ่
มันบ่ขึ้น
ไผขุดนั่นน่ะ
ฟ้าแตกปั๊บ สามสี่ฟ้าแตก ตกมาก็แป๊กๆ จอกอันยังบ่เต็มอันน้ำนั่น มันตก
ตุ้มผ้าห่มนะมากินตะ
อุ้ย ใจดี บ่าย 3 โมงนี่กัน
ตุ้มผ้าห่มนั่นมากินข้าวปุ้น
ตุ้ม
มันโพดมันโพ
เขาก็บอกอยู่ เขาเตือนนะครับ เขาว่าน้ำเซยังก็น้ำเซ
หลังตีนยายนะมันไข่นะฮะพี่น้อง
เซโคนเซอันนี้ให้ระวังเด้อเขาว่า
มันบ่ได้นอนให้ น้ำมันก็ลงตีนมันนี่ก็
ของอัน
มันนอนบ่ได้ คันนอนได้มันสิบ่เป็น
มาก็บ่ได้สนนำข่าวนำข่าวเลย มีแต่ฟังบ่เว้าเอา
นอนแล้วก็เมื่อยเนาะ
ให้ขี่ตึกบ้าน
นอนแล้วเมื่อย คืออะไรนะ
เออ
ใจดูแล้วบอกว่าน่ะ
นะ
ให้ตึกไปซิวบ่มีนะ มีแต่คนตึกน่ะ
แสบกุด
เป็นแผลกดทับ
เดี๋ยวนี้อะไรบ่ กุดช่องช่อง
ได้ แม่อะ แม่ยาย
มียาโปเคนนะแม่เตี้ย ยาโปเคนนะมาทาแผลให้เรา
แป้งเด็ก
เออ เอาแป้งนิดหน่อย
เมื่อยนำเราเลย
แป้งเย็นแป้งยังบ่ใส่
ทรมานตัวเอง
มาถ่ายเนาะ
เนาะ โอ้ย สิมานั่งครับพี่แหละ
มาแขกมาถ่าย ถ่ายแล้วก่อนแม่เตี้ย
ไปลูก มากิน ได้แล้ว ได้แล้ว เอาเลย
สายซี่บ่ เสียบของเราก็ได้
กำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สพี่น้อง เลาเจ็บแผลแบบนั่งหลายก็เป็นแผลกดทับ แนมเบิ่งหน้าเลานั้นเลาจ่อยลงแฮงอีหลี มาแต่งานก็เลยเอาข้าวปุ้นมาให้ซุมเพิ่นเลย แล้วก็มาจอบเบิ่งยายเลย คันถ้าเกิดว่าบ่ได้มานี่ก็มื้ออื่นแหละสิได้มา
มันก็บ่ได้สู้ไปอยู่นี่ค่ะ
หาขึ้นมาบ่ยาย ไปโลด อันนี้ลูกสาวกกลาวอันนี้นะ แม่ของแม่มี่นะ แม่ของสาวบัวไลนะเป็นลูกสาวกก แม่ตาเป็นคนที่เท่าใด แม่ตาเป็นคนที่เท่าใดวะ
ไหวเมื่อย
ป้าคือสิเฒ่าแฮงแล้วป้าเนาะ
ป้าอะไรนี่ ป้าทา
ฟ้าเหลื่อมมาบๆ ที่พี่น้องเอ้ย
เออ มันป้าอันนี้บ่
ป้าเมีย เมียเนี่ยพ่อแหละ เนี่ยพ่อลุงลูก
โอ้ โอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว มาวันที่ ฮะ ลูกชายเพิ่นมา
อย่าฟ้าวเคี้ยวหมากนะ กินข้าวปุ้นนะ
กินลูกชายเพิ่นมา หมออิหยังบ่ วีบ่
จังได๋ต้น
วีบ่เวียง เวียง เวียง
ของท่านน่ะมักเนาะ
อันชื่อเวียงก็ว่าเวียงใหม่หลายๆ
เออ
เนาะ พันธุ์มันกินง่ายเด้
อนุรักษ์หากไม้
มันยากคักเนาะ
เวียง
แม่น
แล้วก็ยังรวย
คักว่ามันปลูกยาก
ก็อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ มันบ่ได้เฮ็ดจังได๋
ตะกี้ดังขนาดเนาะ โอ้ย ดี ยอมรับว่าเรา
เป็นมื้อแรกที่ได้มายามกลางคืนพี่น้องเอ้ย
สองมื้อบ่มากิน ไผเอ่ย บอกว่าเลี้ยง เอาใหม่
ปกตินะลูกหลาน ฮะ
เรียนแล้วเราจักอยู่อันกับข้าวโพดนุ่น
รู้จักแต่ว่าบ่กลัว
เจ็บแผล เป็นแสบ
บ่กลัว รู้จัก
แสบก้น มันเป็นแผลกดทับนะ
โอ้ ยากยาก
นั่งหลายเนาะ
บ้านนาหนองผือนี่เด้ ไปอยู่บ้านนั้น
ก็ไกลๆ จักหน่อยนี่บ้านนี่ นอกจากคนในเฮือนนี่ก็ยังบ่จักชื่อเขาซ้ำนี่ จักเพิ่นอีไดเป็นแบบใดบ่ฮู้จักเลย เอ้า เดือนหนึ่งปีหนึ่งมาเทื่อนึง
แล้วเจ้าน่ะคือพ้อแล้ว
นึ่งหยังเกาะ
โอ้ ทางหนองผือพุ้น สายพุ้น
หึ ก้อย
ว่าเดี๋ยวนี้นั่นว่าคือพ้อแล้ว ไผเพิ่นว่าป้า ป้า
พอเหลือมาม่า
เล่นแล้วเนาะ มาเอายายหอมเนาะ เล่น มาเอาหอมเมียตอบนี่เด้
เอา
เอาเล่นน่ะ
โอเคพี่น้อง เฮาก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้
เอาแล้วนั่นบ่
แบตก็เบิด สากแบตก่อน
เออ บ่ได้เนาะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
มันกุ้มอยู่พุ้น หอมกุ้มอยู่พุ้น
สบายดี เอ้า ลุกนั่งอีกแล้ว
ตาเนาะ อยู่บ่ได้
ตา
ตา อุดมชัยนี่แหละ
คืนมากนี่แหละ
นอนลงอีกบาดนี้